หนูมีเสือร้องไห้เนาะลูก
ใบ เผ็ดสะใจมาก อันนี้แบบว่าแค่ครึ่งทางนะ โอ้โห Fire อันนี้ปลาร้าพี่โก้ทำเอง
ปลาร้าทำเอง
น้ำปลาร้าเขารสจริงๆใส่ปลาร้าหนึ่งกระบวยลงไป
ต้มเอง ปลาร้านะคะ
นี่
ต้องเจอแสงใช่ไหมลูก
นี่ ใช่ บอกว่า exclusive มากเลยค่ะ เข้ามาอยู่ในครัวของคุณแม่เลยนี่เอาใช่
ใช่ ไม่งั้นรสชาติมันจะ
ที่สุดที่สุดผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดปลาดุก แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้ค่ะ
ถามจริงๆ โอ้ยดูเหมือนแบบว่าตำยากปงเป้งปงเป้ง
ไม่แล้วชูรสไม่ต้อง ของเราแซ่บนัวผัวหลง
เลิศ
บอกว่ามาจากน้องอาร์ต แซ่บนัวผัวหลงไหมลูก
ปลาร้าหอมหอม
YouTube บอกพี่โก้ได้เลยเดี๋ยวจะมีส่วนลดให้
หนึ่งถ่ายรูปกันหนึ่งสองสาม ฉ่ำมาก วันนี้จะบุกมากินส้มตำปูม้าได้ข่าวว่าอร่อยมากใช่ไหม อร่อยไทยครับผมนี่ 53 Avenue North กับ Seminole Boulevard นี่ไป มาถึงก็มาเจอพระเลยร้อนเลย ตรงนี้เลยเหรอฮะ อ๋อเลย นี่ไงมี papaya salad แล้วก็ beef noodle soup ส้มตำปู เอาเมนูไทยอย่างเดียวครับ ใช่ครับผมเดี๋ยวอาร์ติสตี้สั่งให้เลยอันดับแรกมาดูเมนูกันก่อนเลย นี่แซบเมนูนะมี sticky rice ส้มตำซีฟู้ดส้มตำปลาหมึกกุ้งสด ปูม้าปูนาปูดองยำปูม้ากุ้งแช่น้ำปลาซุปหน่อไม้ก๋วยเตี๋ยวอุ้ยน่ากินน่ากินน่ากินไส้ย่างผัดเผ็ดปลาดุก everything สิ่งอัน แอบไปหาเจ้าของร้านก่อน เอามาเจอพี่โก้แล้วสวัสดีค่ะพี่โก้ สวยแล้วมาเขินอายอย่ามา บุกพี่บอกอยู่ไหนอะพี่บอกสวัสดีครับ อ๋อขึ้นชื่อรือชามากไงความอร่อย
จริงอ่ะ
ไปทั่วฟลอริดาเลย วันนี้จะมากินดูส้มตำปูม้านี่คือ ใช่ดังมาก ใครๆก็บอกว่าต้องมากินร้านนี้ส้มตำปูม้า ปูม้าพี่โก้ดองปูม้าเองหรือเปล่าครับ
ดองเองค่ะ
พี่โก้ดองเองพี่โก้ไปเอาปูม้ามาจากไหนอะ
ก็สั่งมา
สั่งแล้วก็ดอง
ใช่
แล้วดองใส่อะไรอะน้ำส้มเกลือ
สั่งมาเป็นลัง ต้มน้ำปลาต้มน้ำปลา
ไอ้ไม่บอกสูตรเลย
บอกค่ะต้มน้ำปลามาต้มน้ำปลาไว้
ต้มน้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็เกลือใส่ให้มันเย็นก่อนนะค่อยเอาปูม้าลง
ให้ปูม้าลง
เย็นก่อนต้องเอาไว้ข้ามคืน
เนี่ยอาร์ตี้แบบว่ารู้จักพี่โก้มาตั้งนานมากแล้วไม่มีรูปคู่ก็เลยเห็นมานิดนึงสองสามแชะ
ดีค่ะ ทำไมมันดูแจ่มจัง
เอ้ากล้องหนูแพงครับกล้องแพ
โอ้ my god หน้าแม่ค้าไม่ได้สวยขนาดนั้น
งนี่ อันนี้คือดงส้มตำ เดี๋ยวอาร์ตี้สั่งเลยอยากกินส้มตำปูม้า
ใช่ แล้วเนี่ยดูนี่ปลาร้าก็ทำเอง
เดี๋ยวก่อนส้มตำปูม้ามันต้องใส่ปลาร้าไหมพี่โก้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ปลาร้าพี่โก้ทำเอง
ปลาร้าทำเอง
หมักเองทำเองเลย
ใช่ค่ะ
เอาเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่โก้เอาปูม้าออกก่อนแล้ว
โอเคโอเคได้ได้ได้อาจจะมากับน้องนุ้ยแล้วจากนุ้ยอะนุ้ยก็เป็นเพื่อนจุ๊บแจงอ่ะไอ้นุ้ยทำงานร้านเดียวกัน
อ๋อ เหรอ
ใช่แต่ว่า
อ๋อแล้ว
วันอังคารพี่โก้ปิดไงเข้าใจไหม
อ๋อใช่มันต้องปิดมั่งแล้วมันยุ่ง
เออหนูไม่รู้เพราะว่าน้องซีเมิร์ฟหนูจะมากินวันอังคารกันแต่ว่าลืมไปว่าพี่โก้ปิดเอาไว้เป็นวันอื่นเดี๋ยวจะนัดอีกทีหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวพี่โก้
วันนี้มากิน
เดี๋ยวพี่โก้จัดการแบบเซ็ต
โอเคได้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 โอเคเดี๋ยวไปดูเมนูก่อน
แบบนี้นะ จ้าจ้า
ไป say hi พี่เบิร์กก่อน อายไม่ยอมมองกล้องสุดฤทธิ์
เขาจะไปถาม
แล้วก็มีพระหิ้งพระโกดังห้องเก็บของ เดี๋ยว เราไปดูเมนูกันดีกว่าว่าอาทิสั่งอะไรบ้างส้มตำปูม้าต้องเข้า เขาว่าปลาหมึกย่าง the best ต้องเอาปลาหมึกย่างด้วย
โอ้โหทุกคนมาจะต้องสั่งปลาหมึกย่างเนี่ย
ถูกต้องร้านนี้ดังมากปลาหมึกย่างต้องมาต้องมีนะครับผม
อร่อย ต้องมาต้องกินให้ได้
ใช่ เธอที่สั่งไม่ถูกก็อยากกินอยากกินเยอะอยากกินหลายอย่างมากเลยเธอเนี่ยผัดซีอิ๊วหมูหมัก ผัดต้มแซ่บซี่โครงหมูแกงหน่อไม้นกทอดฉันอยากกินหลายอย่างมากเลยร้านนี้ ที่สุดที่สุดผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดปลาดุก อ๋อ อยากกินอยากกินอยากกินเนี่ยลาบหมูลาบไก่เนี่ยอยากกินเอาเลยนะพริก
กี่เม็ด
เอา3 เม็ดพอ3 เม็ดพอ
มามามา
โอเคโอเคหนูเอาปีกไก่ทอดโอเคไปเลยมามามาไปดูไปดูไปดู
ปีกไก่ใช่ไหมแป๊บนึง
ปีกไก่ปีกไก่โอเค
แป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไปทำปีกไก่ก่อน
โอเคได้
มันจะได้ออกพร้อมกันหนูจะได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูกินได้หมดเอาปีกไก่ก่อนได้ปีกไก่ก่อนได้ปีกไก่ก็ได้โอเค
ใช่ใช่
โอเค
มันช้าเลยลูก
โอเค บอกว่า exclusive มากเลยค่ะ เข้ามาอยู่ในครัวของคุณแม่เลย นี่ บุกไปในครัวกันดีกว่าไปดูนิดนึงว่าครัวร้านอาหารไทยเป็นยังไงตะดันตะดันตะดันนี่คุณป้าก็มี station ออกอาหาร to go นะครับผม ตะดัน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  แป๊บหนึ่งนะหนูขอถ่ายนะเนี่ยถ่ายเลยสวยปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างนี่ดังมากใครๆมาก็ต้องกินนะพี่โก้
ได้ได้ ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่โก้ทำน้ำจิ้มอร่อย
เราหมักเองแล้วก็
หมักเองด้วย
ใช่ค่ะปลาหมึกต้องมาหมักไม่งั้นมันจะแข็ง มันจะเหนียวอ่ะ
อ๋อฮะ ใช่ใช่
เราต้องหมักไว้ก่อน
ใช่ใช่ปลาหมึก
เดี๋ยวยังไง
ได้ปลาหมึกอยากกินหลายอย่างราดหน้าหมูหมักก็อยากกิน
ราดหน้าหมูหมักก็ popular
ฮะ popular
ขายดีคนไทยมาต้องกินราดหน้าหมูหมักผัดซีอิ๊วหมูหมัก
ใครดี
แล้วก็ยำปูม้าส้มตำปูม้า
โอเครู้เรื่องเดี๋ยวไปเปลี่ยนเมนูก่อน พี่โก้เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยมีเหนื่อยแต่มีความสุขเพราะว่า
สนุก สนุกกับการทำอาหาร
ได้ทำในสิ่งที่เราชอบไง
ใช่
อืม
เพราะว่าพี่โก้ก็ทั้งเสิร์ฟมาทำในครัวเป็นเจ้าของร้านสารพัดเลยเนาะ
ทุกอย่าง
ทุกวันนี้ก็ยังเสิร์ฟทุกวันนี้ก็ยังทำอาหารอยู่
คนมีบุญน่ะ
คนมีบุญ
ได้ทำอาหารให้คนกิน
อุ้ยโดนผู้ชายแตะอ่างเธอฉันโดนผู้ชายแตะอ่างแล้ว my god เออ
เขาจะ
มา
พริก3 เม็ด
ไปด้านนี้ดีกว่าหนูไม่เห็นแสง นี่
ไม่เจอแสงใช่ไหมลูก
นี่ ใช่ พริกกระเทียมลงไปก่อน
ใช
อัน่นี้ครกเงินล้านนะเนี่ย
โอ้โหมันเกินล้านแล้วมั้งเนี่ยลูก
นะโอ้มันเกินล้านแล้วว้าวเห็นไหม
เพราะว่าตำมาเยอะ
วันนี้พี่โก้บอกสูตรหนูได้ไหมแบบว่าแบบทำไมมันถึงอร่อยอร่อยเพราะอะไรปลาร้าพี่โก้ก็หมักเอง
ปลาร้าเนี่ยค่ะทำเองนะต้มเอง
ใช่เอาปลาร้าหนึ่งกระบวยลงไป
ปลาร้านะคะของที่ร้านเนาะ
แล้วก็กะปิต้องมาส้มตำต้องมีกะปิ
สูตร กับ ใช่นิดนึงนะคะใส่เยอะไม่ได้เพราะจะเค็ม
ใส่จะเค็ม
ใช่ แป๊บหนึ่งนะคะ
กะปิโอเคแช่ไว้กะปิ ฉันรู้แล้วกะปิส้มตำปลาร้าตำได้เลยดูซิว่าเป็นไง นี่แต่ของพี่โก้อร่อยจริงๆอ่ะ
แต่ว่าพลาดไม่ได้ก็คือน้ำมะนาวเราบีบเองนะสดๆใช่
น้ำมะนาว บีบสดๆไปเลย
น้ำมะขามน้ำมะนาว
น้ำมะนาวกับน้ำมะขามด้วยเห็นไหมส้มตำเธออุ้ยอันนี้ exclusive มากเลยนะเนี่ยมาขนาดเนี้ย อันนั้นน้ำอะไรเร็วๆน้ำอะไรอยากรู้
น้ำตาลลูก
น้ำตาล อันนี้คือแบบว่าเห็นเลยว่า
น้ำตาล อันนี้คืออันนี้ก็บางครั้งก็ปลูกเองที่สวน
ความ แน่นอนบ้านพี่โก้มีสวนหลังบ้านด้วยปลูกเองทำเอง
ใช่ ถ้ามันไม่ทันส่วนมากก็ไม่พอหรอกเพราะว่ามันยุ่ง พี่โก้ก็ จะต้อง
ใช่
เนี่ยค่ะคือสูตรมันจะมีแค่นี้แหละ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเมื่อกี้พริกกระเทียมลงไป
สด ใช
โอ้โหน้ำเชื่อมนิดนึงแล้วมะละกอต้องกรอบกรอบสดไหมอะ
่ กรอบสดค่ะถ้าไม่สดคือไม่ขายโยนทิ้งเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายนะอันนี้ลูก
จริงๆนี่ไงคือปูฉัน
เดี๋ยวคุณแม่ให้ดู นี่ปูคือเราดองแล้ว
นี่
นะคะ
อร่อยจริงๆชิมแล้วดองแล้วก็แช่ฟรีซเอาไว้แล้วก็มาใส่อีกทีหนึ่ง
ใช่ เราจะต้องเอาสีสัน
แต่มะละกอนี่แบบว่า สดฉ่ำ
อันนี้อันสดสดกรอบด้วยเจ้านี้ซื้อมา จะต้องเอาสีสันใส่นิดนึง
ใช่เห็นไหมมันมีเทคนิคนะมันต้องแบบว่า
เวลาตำปูเนี่ยเขาจะไม่ตำนะ
ขยุ่มขยุ่มเอาใช่
ใช่ ไม่งั้นรสชาติมันจะคาว เราขยุ่มไปเลยค่ะเราไปตำนั่นไม่ได้ แต่
ใช้แบบว่าขยำขยำเอา
ใช่
นี่เทคนิคเทคนิคเทคนิค
แต่ปูต้องดองนะลูกมาตามมา
อ่ะตาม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 
ตามมานะ
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้ค่ะ
ถามจริงๆ
จริง
โอ้ยดูเหมือนแบบว่าตำยากป้องเป้งป้องเป้งอะ
ไม่ได้มากมายเลยนะ
โอ้โหฉ่ำแค่นี้เองเหรอโอ้โห
โอเค
สวยงามสวยงามมาลงมาลงมาลงมา
แค่นี้จริงๆ ไม่ต้องเยอะแยะหรอกมันเยอะแยะมันไม่อร่อยแบบเนี้ยอร่อยเราไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะเลยค่ะเพราะปลาร้าเราปรุงแล้วชูรสไม่ต้อง ของเราแซ่บนัวผัวหลง
เลิศเททั้งครกไปเลยคุณแม่ช่ำๆมะเขือเทศกระเด้งหยิบก็ไปเลยค่ะใส่เลิศค่ะ
จ้ะโอ้โทษทีนะอ่ะไปเลยค่ะ เพราะว่าเราเช็ดตลอด่
นี่ ชำๆเย่ช่ำๆใช่
กะหล่ำนี่คุณแม่ก็ซื้อมาจาก MD นะคะร้านเอเชีย
สวยๆนี่
กรอบ
อันนี้คือแบบว่าเรื่องชื่อลือชาส้มตำปูม้า
ๆจ้ะ
ร้านอร่อยไทย
แล้วก็
เดี๋ยวดูลงคลิปไปนี่ฉ่ำนี่เลยโอ้โหแคบหมูมา
ต้องมาค่ะ
หนูขอเอ็กซ์ต้าคุณแม่คิดเงินไปเลย
โอ้ไม่เป็นไรลูกสำหรับหนู
ครับผม
อย่างนี้เลยลูกไป
ก่อนพี่เบิร์กครับพี่เบิร์กแนะนำราดหน้าหมูหมักหรือว่าผัดซีอิ๊วหมูหมักเดี๋ยวหนูไปเองสวยๆแป๊บนึงนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
พี่เบิร์กแนะนำราดหน้าหมูหมักหรือว่าผัดซีอิ๊ว
เร็วน้องเขาถ่าย
อะไรก็ได้ เอาราดหน้าหมูหมักโอเค พี่โก้มาถือให้ใหม่อยากเห็นขออีกรอบหนึ่ง
แล้วหนูจะมาดูคุณแม่หั่นปลาหมึกไหมลูก
ได้หนูดูหนูรู้มนูถ่าย vlog นี้เดี๋ยวมีคนดูเยอะจะปังหนูไปโพสต์ให้ในเพจเลยบอกว่า
จ้าขอบคุณนะ
แนะนำฟลอริดาแน่นอนค่ะหนึ่งถ่ายรูปกันหนึ่งสองสาม
ส้มตำปูม้า
ฉ่ำมากโอเคป้าเดี๋ยวไปดูคุณแม่หั่นปลาหมึกก่อน
แล้วเดี๋ยว
ฉันขโมยกินก่อนคำหนึ่งนะ
พอดีเลยไหมลูกเพราะแม่รู้ไงมันจะซอสแม่มันจะมาตรฐาน แซ่บนัวผัวหลงไหมลูก
ปลาร้าหอมหอมรสน่ะ
ใช่ เพราะเสือร้องไห้เปรี้ยวมา
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้นี่ก็สุดยอดนะ
แน่นอนอาทิตย์มากินอยู่แล้ว
มันเนื้อติดมันเลยนะลูก
เขาอยากดู vlog แบบนี้นี่วิถีชีวิต ร้านอาหารไทยในอเมริกาแล้วก็เป็นที่โด่งดังขายดีมากด้วยเพราะว่าฝีมือเนาะ ไม่คือทุกคนจะรู้ว่าแม่โก้ทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้วยิ่งกับข้าวอีสานนี่บอกว่า ต้องยอม
ยอมเลยเหรอ
ใช่ยอม
ยังไม่ค่อยรู้เลยนะเนี่ย
ยอม ฮะ
ว่าตัวเองดัง
หนวดปลาหมึกอะไรนะ
เพราะอย่างนี้ไม่รู้ว่าตัวเองดังลูก
<laughs> ดัง อะไรนะไม่ได้ยิน
ตัวไหนคะ
อะไรนะอะไรนะ
ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองดังขนาดนั้น
ดังใครมากินฟลอริดาก็ต้องมาร้านนี้
ถ้าเกิดมันดำๆเกรียมๆเรา
ไม่ตอนหนูไปดูเชียร์แมนด้าที่ฟอร์ตลอเดลอ่ะคนก็พูดถึงร้านอร่อยไทย
จริงเหรอ
ขนาดน้องบีบีเบอรี่ FC หนูที่ดูอยู่ที่แทมป้าเขาก็บอกว่าเคยมากินแล้ว
จริงเหรอ
จริงของดีก็ต้องบอกต่อคุณแม่
ปลาหมึกเนี่ยถ้าเกิดเราเอาแบบแห้งมากมันก็จะไม่อร่อยแบบเนี้ยมันจะแบบฉ่ำ
ใช่ ไม่กินอ่ะ ปลาหมึกนี่ต้องกินไม่กินไม่ได้เพราะว่า
อร่อย ต้องหมักนะคะปลาหมึกถ้าไม่หมักนะมันจะเหนียวปลาหมึกแต่ที่ร้านไม่เหนียวนะ
ใช่
คุณแม่ทำไม่เหนียว
จริงๆโอ้ยดูกันอ๋อวิธีคือเอามีดสอดใส่เข้าไปแบบนี้
จ้าต้องโปนิดนึงลูก
เลิศเลิศ
เราใส่ไม่หมดเราก็มาจัดทีหลัง
เก๋มากค่ะชิ้นนี้หนูเลยค่ะหยิบกินก่อนเลย
อันเนี้ยตรงนี้จะอร่อยนะคะ
อ๋อใช่
คนทำยังกลืนน้ำลายเลย
จริงๆไม่เป็นไรเอาไว้ให้ลุงทอมมากินลุงทอมก็ชอบกิน
อ๋ออุ้ยตายห่วงคนข้างนอกด้วยน่ารักจุงเลย
น่ารักมากต้องห่วงคนที่เราเขามากินกับเราเดี๋ยวก่อนน้ำจิ้มแม่โก้ก็ปังอยู่ขอดูหน่อย
ปังนะคะน้ำจิ้มปังมากโทษนะคะมือล้างตลอดนะแต่ข้างนี้ใส่
แม่โก้ใจดีจังเลยนะแบบว่าไม่ให้มาถ่ายได้เลยไม่ปกปิดเลยความอร่อยอ่ะ
จ้ะ
หนึ่งสองสาม
ใหญ่ใหญ่มาก
ถ่ายรูปเก่ง photogenic หนึ่ง อ่ะขอดูน้ำจิ้มหน่อยแบบน้ำจิ้มแม่โก้ทำยังไงบ้าง
อ๋อน้ำจิ้มเหรอคะ น้ำจิ้มนี่จะเป็นพริกเขียวกับพริกแดง
อุ้ยน้ำจิ้มตำสดเหรอ
ไม่ค่ะมีแล้วทำแล้วไม่งั้นไม่ทัน
ทำไปแล้วนี่ไง อ่าฮะ ใช่
โอเค น้ำจิ้มจะเป็นอย่างนี้ น้ำมะนาวสดนะที่ร้านใช้น้ำมะนาวสด
อ่าฮะ ใช่
จะเป็นแบบพริกเขียวพริกแดงผสมกันนะคะ
เป็นตะเซฟ
รากผักชีกระเทียมนะ
อือฮึ อือฮึ
เนี่ย
อืม
แล้วก็น้ำมะนาวสด แล้วก็ขอบคู่กัน
ค่ะ โอเค อาทิตย์นี้ถือนี้ไป โอเคครับไปแล้วนะ
จ้า จ้า ไป
เธอฉ่ำมงมากค่ะขอบอกรับบทนางเสิร์ฟ
Hi. How are you?
นี่เล ยนี่ น่ารักขอจานสองใบ
แล้วของหนูมีเสือร้องไห้เนาะลูก
เสือร้องไห้ปีกไก่แล้วก็
จ้ะ
ราดหน้า อืม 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 น้ำปลาร้าเขารสจริงๆ ต้องให้น้ำปลาร้าหอมหวาน นัว ต้องให้เขา ปลาหมึก จะกินชิ้นไหนดีไม่รู้เอาชิ้นนี้ก่อน น้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มปลาหมึกน้ำจิ้มปลาหมึกมันเลิศอ่ะเข้าใจไหม อือหือ อือหือ อืม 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 น้ำจิ้มต้องให้เขา อืม อืม เคยเป็นไหมแบบว่า <coughs> กินส้มตำต้องบอกว่ากินสไปซ์สไปซ์หรือโค้ก <coughs> อืม อืม ดูดปูหวานๆฉ่ำปูฉ่ำเวอร์ อืม อืม เผ็ดสะใจมากอันนี้คือแบบว่าแค่ครึ่งทางนะโอ้โห on fire อืมโอเค Suck that อืม อืม
โอเคค่ะ
Oh,
มาแล้วค่ะ
น่า
เดี๋ยวพี่โก้เอาถ้วยมาให้ลูก
ขอบคุณครับ
แผ่นปีกไก่ตรงนี้
โอ้โหฉ่ำมงมากแม่
เหมือนบ้านเราหมัก
ปีกไก่ ไม่คือที่อยากให้ลุงทอม try. I want you to try this one because the pork them marinated is homemade, is special. It's not just a lot now like some other place do. They it's a special, it's homemade. They marinate the pork like really good. It's mine. You cannot have two bowl. ให้ดูนี่ก่อนมา นานๆจะได้กินแบบว่า ราดหน้าหมูหมักฝีมือพี่เบิร์ด ว่าทำอร่อยใช้ได้ อือฮึ Good. อือฮึ อือฮึ
Oh, very good.
Oh, it's good. Told you, you see. อือฮึ นี่เสือร้องไห้
อร่อย
Very good.
popular อีกหนึ่งอย่างใช่ไหมพี่โก้
ใช่ใช่เพราะร้านเราใช้เนื้อติดมัน
ใช่ เนื้อติดมันพี่โก้ก็ย่างเอง
ใช่ ลองชิมดู
อร่อยมากครับผมรู้สั่งเยอะมากเลย
ทำไมร้องไห้ล่ะคะ
เพราะว่าแซ่บส้มตำฉ่ำมากชอบส้มตำมากส้มตำปังมาก ปีกไก่ เสือร้องไห้ปลาหมึก นี่ราดหน้า homemade หมดเลย สั่งได้ในเมนูไทยเนาะเมนูไทยมี
ใช่ค่ะ มันมีสองแบบบอกว่าเอาเมนูแบบไทย
เมนูแบบไทย
ร้านเราจะมีผัดกะเพราไข่ปลาหมึก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกะเพราไข่ปลาหมึกก็มีด้วย
ใช่กะเพราไข่เยี่ยวม้า ร้านเราใช้กะเพราแท้เนาะ
อืม ใช่
ถ้ามาก็ถามดูมีหลายอย่าง
ลูกค้ามาไกลมากินไกลสุดมาจากที่ไหนที่พี่โก้เคยรู้อะ
มาจากแคลิฟอร์เนียก็มาเพราะว่าเขาบากปากต่อปาก
อื ม
ก็มาจากเนเปิล
ใช่ เนโปก็มา
มาเยอะแล้วก็ซาราโซตา
เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะมาเยอะมาทั่วเลยทั่วฟลอริดาทั่ว
อืม ฉ่ำ
อเมริกาเพราะว่าเขาปากต่อปากแล้วเขาก็
ใช่ mouth to mouth
ไปคุยกันเหมือนเพื่อนต่อเพื่อนน่ะ
ค่ะปังมากค่ะอืมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องอาร์ต
Worst time people do we have to put the vinegar into the lard นะ Yeah, boom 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 boom. Yeah, couple spoon. Yep. Sit, sit, sit.
Salmon fry or not fry?
Enjoy
No fry.
Enjoy ส้มตำมากๆส้มตำ
No,
the best บอกเลยว่าฉ่ำ
The same.
The Mexican roll?
They say Philly have salmon.
Yeah, but we don't like
อืม
We want the avocado and spicy mayo.
หยง เธอ บอกไว้ว่า
Yeah, so just raw salmon instead of shrimp.
ปูม้า เอ้า เอ้า
These aren't fried, right? They're just normal raw. Thank you.
เสือร้องไห้นะฮะ
This is sake, right?
พังพี่นาฏ โอ้โหเผ็ดฉ่ำแบบว่า ถูกใจมากอร่อยมากฉ่ำมากนี่ พี่จะไปล้างมือก่อนปูเปอร์เต็มมือกินเลอะเทอะปะหมดเลยอะเธอค่ะบอก เหงื่อแตกเหงื่อแตนมากดูสิเห็นไหม
เอาทำไมดูสวยจังเลยอ่ะ
กล้องแพง
จริงๆมันสวยเกิน
เอายังไม่จบอีกเหรอ
สวยรู้เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยอร่อยมากเลยเออ
อร่อยไหมคะ
เอาเป็นไงล่ะน่ะ
อร่อย ฮะราดหน้าก็อร่อยหมูหมักก็อร่อยนี่โอ้พี่เบิร์ก่อน
ก็หนูชอบทานราดหน้าตั้งนานแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้ดูเดี๋ยวอ้วน
ผัดไทยก็อร่อยนะผัดไทยอ่ะ
ผัดไทยก็อร่อยใช่ คือเขาเน้นคนไทยไง
กล้องขาวดีขาวมาก
ใช่ ในกล้องสวยไหมกล้องสวยทุกคนใส่กล้องมากเลยอ่ะ
เออกล้องเขาสวยมากสวยจริง สวยจนตกใจว่าตัวเองสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ นะฮะ
กล้องดีมากหนู
อร่อยทุกอย่าง
เนี่ยค่ะน้ำจิ้มมันอันนี้จะเป็นน้ำเย็นตาโฟทำเอง
อือฮึ อุ้ยเนี่ยลืมกินเย็นตาโฟเนี่ยพี่โก้ใช่ไหม
ฮ่าฮ่า ไว้วันหน้าไว้วันหน้ารวมกลุ่มกันนะ
ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาคราวหลังต้องมากินเย็นตาโฟเพราะว่าเป็น homemade เย็นตาโฟมาพี่โก้อืม
ใช่ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้น้องอาร์ตได้ชิมยัง
ยังเลยมาชิมก่อนเร็วน้ำจิ้มซุกี้พี่โก้ก็ทำเอง
เนี่ยค่ะ
อืม
ยังไม่ได้ใส่ผักชีแล้วก็กระเทียมสด
พี่โก้ทำเอง
อันนี้ไม่ได้ทำขายนะคะ
ใช้เต้าเจี้ยว
ใช่ค่ะทำเองทุกอย่าง
อือฮึ
เราจะพยายามทำเอง
เลิศ ดีค่ะรสมากเลย มาพี่โก้ฝากร้านก่อนเร็วร้านอยู่ไหนพี่โก้มานี่
ร้าน ฝากร้านอยู่อร่อยไทยเนาะ
มาที่สว่าง
ใช่
ร้านอร่อยไทยเมื่อกี้อาร์ตี้ไปหน้าร้านแล้ว
อาร์ตี้
แล้วก็ให้คนเดี๋ยวก่อนไฟไม่สวยนี่ไฟตรงนี้สวยไหมนี่เดี๋ยวก่อนเอาถึงนะ
พี่โก้จำ address ได้ไหมเนี่ย
นี่ไฟนี้สวยมันก็มาอยู่นี่ ได้สิฝากร้านอร่อยฝากร้านอร่อยไทยก่อน
ฝากร้านอร่อยไทยนะคะอยู่ที่ไหนนะถนนซิมโนบุรวา
อ่าฮะ ใช่ซิมิโนกับ58ตรงนี้
ใช่ค่ะอยู่ที่
ร้านเปิดกี่โมงครับ
วันจันทร์กับพุธพฤหัสร้านเปิด4 โมงนะคะเย็นอย่างเดียว
ปิดวันอังคารจำไว้เลยเพราะว่าฉันจะมากับน้องซีแล้วก็เมิร์ฟวันอังคารพี่โก้บอกหยุดฉันงงมากเลยฉันก็เลยต้องมาวันนี้
ส่วนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เปิดเที่ยงถึง3 ทุ่มไม่มีเบรก
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เที่ยงอุ้ยจริงเหรอไม่จริงเหรอ
เปิดยาวเลยค่ะ
ดีศุกร์เสาร์อาทิตย์เที่ยงถึง3 ทุ่มไม่มีเบรก
นะ
ใครๆที่ผ่านมาแถวเคลียร์วอเตอร์หรือว่ามาที่เซนต์พีชบีชก็มาทานร้านพี่โก้ได้นะครับผม
ใช่ค่ะแวะมานะคะ
นี่อร่อยมากเลยทุกอย่างเลยป่ะ
บอกว่ามาจากน้องอาร์ต ดูจาก ประเทศไหนYouTube
YouTube
บอกพี่โก้ได้เลยเดี๋ยวจะมีส่วนลดให้
พี่โก้มีแบบว่าอาหารพิเศษให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ช่ำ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 
บอกว่าดูจาก
อ้าว ช่อง Arty Universe ช่อง Arty ฟลอริดาบอกว่ามาจากอาร์ตี้มีอาร์ตี้เดียว
ใช่ค่ะ อาร์ตี้เดียวใช่ไหมแถวเนี้ย
ใช่แถวนี้อาร์ตี้เดียวค่ะไม่ได้จะมีโคลนนิ่งแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะอันนี้มีคนติดตามเขาเยอะ
มีอาร์ตี้เดียวป่ะ จริงเหรอพี่โก้จริงเหรอ
ใช่น้องแจงพูดอยู่
เหรอ
อือฮึ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคค่ะแล้วเจอกันที่อร่อยไทย
เจอกันบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ออร์แลนโด
มาจากเนเปิลมาจากออร์แลนโดด้วยว้าวว้าวว้าว
แล้วก็ไมอามี่แล้วก็มาจากไมอามี่ มาจากไกลกันแล้วก็ เดี๋ยวดูอะไรนะฟอร์
ว้าว ฟอร์ตลอเดล
ตลอเดล
ครับผม